ตอนนี้เราเจอกับหมอพรทิพย์ โอ้โห
โชคดีเนี่ยมีอะไรก็ต้องปิดปาก
โอ้โหทำไมพี่ลงทุนขนาดนี้ฮะ
ฮะ
ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้น
เผื่อค่าตัวเพิ่ม
แล้วเมื่อกี้พระอาจารย์เพิ่งปิดปากไป กิน
นี่ครับดู ลูกอุ้ยแกจะชื่ออะไรนะ
โอ้
ไทยจีน
ไทยจีน
ผมว่าชื่อไทยจีน
หญิงหญิงก็น่ารักนะครับแต่ว่าเรามีข้อมูลของลินหุ้ยมาฝาก
นี่ ว่า
ชื่อไทยชื่อเทวีนะ
เหรอ
ชื่อเทวีนะชื่อเป็นชื่ออุทัยเทวี
นึกว่าราชเทวี
คำเคารพ ใส่เทวีไปทำไมเรา
เหรอ
รถติดนะแล้วก็มีชื่อล้านนาชื่อคำเอื้อง
โอ้โห
ฮะส่วนพ่อของหลินหุ้ย
มีนะฮะ
ชื่อพรานพราน
โอ้โห
วันวันเดินงงไปหมด
แสดงว่าปู่นี่ชื่อเพ่นพ่านนะฮะ
ผมว่างั้นส่วนแม่ชื่อตังตัง
โอ
หรือว่าชื่อ้ไทยชื่อปิยรัตน์ปิยรัตน์
ปิยรัตน์วชิระวัชรัตนวงศ์เหรอฮะ
เสียตัง
โอ้เสียตังค์
โหสวยเลย แล้วก็ ช่วงมีชื่อไทยว่าเทวัน
เนาะถ้าเทวินไม่ได้เลยนะ
เทวินอยู่เทน้องเทเวน
ไม่เป็นรองเท้าที่ก็ดีเท
ครับ
อะไรครับ
มีชื่อไทยชื่อคำอ้ายล้านนาคำอ้ายก็แปลว่าพี่ใช่ไหม
อุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่
คนหนุ่ม นะ
ท่าทางใจดี
มาได้ด้วยเหรอจรัญเหรอ
เฮ้ย จรัญได้ เก่าได้หลายเพลง
จรัญสนิทวงศ์เลยครับ
นะฮะ
แล้วก็
อ๋อช่วงๆก็รู้จักอีกเหรอ
ชื่อชิงชิง
อ๋อเหรอ
ส่วนแม่ชื่อไปแฉวอ่ะ
อ๋อ ปู่ชื่อชิงร้อย
เหรอแม่
ยายชื่ออะไรนะ
ชิงล้าน ยังเอาอีกเนาะ ย้ายหนีอยู่วันอังคารแล้วเจอรายการเราเข้าไป
เอา เหรออ๋อ
อย่าย้ายกลับมานะ
อ๋อ
ก็
ชื่อไปแฉวเหรอฮะ
ไปแฉวอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ
ชื่อสมา
บอกซิคนเหนือ
แล้ว
ครับผม
นี่这什么名字啊
พอละโหพี่ลงทุนเยอะเลยเอาไปดูช่วงที่2ครับเรามีความสุดยอดของเกาหลีเหนือเมื่อ
โอ้รับทราบมาก
44 ปีที่แล้วนั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเกิดทัน
ทำไม
ตากล้องทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 9 คน
ทำไมครับ อ๋อฟุตบอลโลก 19คน
ไม่มีใครเกิดทันนะไปดูกันเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เข้าสู่อะไรจับกันเองแล้วนะฮะรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก
ครับ ครับ
ครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์
แล้วครั้งนี้ไม่แน่นะเข้ารอบชิงเลยนะเกาหลีเหนือ
โอ้โห ชิงกับเกาหลีใต้แล้ว
แต่ชิงตกรอบแรกเลย
เอา ไปดูกันครับในช่วงของ I Want to Cheer ครับ
แล้วพูดถึงแพนด้าเรานี่นะ
เราก็มี
ช้างพังเท่าทุนนี่เลย
พัง กำไร
นะฮะมันเท่าทุนแล้วตอนนี้มันเจ็บอยู่ไงมันต้องเท่าทุน
ผมยังงงอยู่เลย เหรอเท่าทุนเนี่ยมี2ใช่ไหม
ถ้าอนาคตเนี่ยถ้าเสียชีวิตนะ
ครับ
พังขาดทุน
โอ้บังคับให้ใส่
โอ้โห น้องเอ๋ยเห็นช้างหรือเปล่าช้างบัลละโตโตไว้รอด
พอแล้ว
ยาวเรียกกู น่ารักจริงเลย
นี่ นะฮะพ่อเห็นก็ด่าเลย พ่อตอนนี้คนเต็มเลย
ทำไมฮะ
คนเยอะ
ทำไม
เขาบอกว่าจะพามาเล่นพี่สมชาย ผมยุ่งกับชีวิตแกเหลือเกินแต่
ฮะ
ก็ไปดูเกาหลีเหนือนะครับทีมที่ปกครองด้วยประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์
ก็
แต่ว่าสุดยอดจริงนี่คือภาพประวัติศาสตร์เมื่อ
อืม
44 ปีที่แล้วเอามาให้ดูกัน นี่คือวันที่พวกเขาเอาชนะอิตาลี
โอ้ยอิตาลีชั่วโมงนี้ใครเจออะไรก็ชนะนะ
ตอนนู้นสินะ
ฮะ โอ้ถ้าชั่วโมงนี้ยังมีโอ้โหนี่เละอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
เกาหลีเหนือโอ้วิ่งชนกล้องอีก
นี่
บ้ากันฮะ
บอลสมัยก่อน
เหรอฮะโอ้โหเข้าแรงมากเลย
นะครับ ครับ
เอาคนเสียบเจ็บอีกไอ้คนถูกเสียบไม่เป็นไร
อิตาลี ไอ้นั่นดึง
แต่สับโอ้ย
ลุกขึ้น
บอกโอ้ยกู
มันหมดแล้ว
เขาผิดหลักก็ผ่าเข้าไปเลย
ครับเอากรรมการทำไมใส่หมวกกันน็อกลงไปด้วยกรรมการ
ฮะเหรอ เอา โอ
โดนอีก้
มัน
นะฮะกรรมการ
กรรมการเนี่ยนึกว่ายืนหันหน้ามาที่แท้ยืนหันหลัง
บ๊อบบี้ชาวตัน นี่ครับหามไปเลยเจ๋งเหรอทรงแสก
เจ๋ง
นี่ฮะเกาหลีเหนือตอนนั้นเนี่ยได้ไปเล่นในฐานะ แขกรับเชิญ
โอ้โห
ของอังกฤษ
เชิญไปบัตรการเป็นทางผ่านนะ
ใช่แล้วนี่ครับยิงเข้าไปโดยปักดูอีกเอานี่ก็ไปซ้ำ
เอา
เจ็บแล้วนะ
มันยังไม่รู้เข้าประตูหรือเปล่านี่แก
ครับ นี่คือประตูประวัติศาสตร์ครับผม
ตัวเรียบร้อยมากเลยนะ
โอ้นี่โอ้พี่ชายดินโนซอฟครับ
ชื่ออะไรฮะ
จะถาม
โดซับ
เล่นอีกแล้วอันนี้โอ้แล้วดูกันเป็นการเล่นที่ทีมเอเชียเนี่ยไม่เคยมีให้ปรากฏแบบนี้มาก่อน วิ่งสู้ฟัดนะฮะ
เหรอโอ้ตอนนี้เชิญลงมาแล้วเหรอ
ฉันลงมาแล้วนะฮะโอ้ยตายไปแล้วนะฮะนี่กล้องสมัยก่อนในการจับภาพจับอะไรมันก็ยัง นะฮะยังเป็นปัญหาอยู่
คือไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเลยนะเล่นโอ้เดินหน้าติดดาบเลยนะ
ใช่ กลับ
อ้าวนั่นอะไรเนี่ย
และนี่คือการเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายครับวันที่พวกเขานั้นเจอกับทางด้านของโปรตุเกส
อ๋อตอนนั้นมี
ยูเซบิโอ
เสือดาวยัง เสือดาว
ไอ เสือดำ
อ๋อเสือดำแห่งโมซัมบิก
ใช่นะฮะนี่ครับเกาหลีเหนือมันเบอ